ปุ๊กลุกลุยธุรกิจใหม่เพื่อผู้หญิงไทย Lardy vita vitamin Plus ปรับสมดุลสวยจากภายในสู่ภายนอกครบจบในกระปุกเดียว โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานค่ะ จากนางงามสู่นางเอกปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่พิสูจน์แล้วว่า เธอคือตัวจริง ล่าสุดเจ้าตัวค่ะผุดโปรเจกต์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้หญิงไทยที่ต้องการดูแลตัวเองแบบสวยจบครบในกระปุกเดียว กับผลิตภัณฑ์เพื่อผู้หญิง Lardy vita vitamin Plus เน้นการดูแลปรับสมดุลให้ร่างกาย รวมไปถึงบำรุงผิวให้ผุดผ่องสมวัย พร้อมยืนยันว่าถ้าสินค้าไม่ดีจริง เราไม่ทำอยู่แล้ว Lardy vita vitamin Plus เป็นการคิดค้นร่วมกันกับเภสัชกร เป็นสูตรเฉพาะสำหรับผู้หญิงไทยทุกคนที่ต้องการปรับสมดุลและปรับระบบเลือดในร่างกาย เรียกได้ว่าครบจบในกระปุกเดียวค่ะ
กับอ่ะวันนี้กับผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะ
มีความตั้งใจยังไงบ้าง
ก็เป็นการคิดค้นสูตรร่วมกันกับพี่เภสัชกรที่ปุ๊กลุกอยากให้แบบเป็นสูตรเฉพาะสำหรับผู้หญิงคนไทยทุกคนเลยที่ต้องการปรับสมดุลในร่างกายค่ะ ปรับระบบเลือดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกระปุกที่ปุ๊กลุกคิดว่ากระปุกเดียวสำหรับผู้หญิงนี่คือจบเลยค่ะ
อืมมัน
คือมันเป็นตัวปรับเลือดค่ะพี่ปุ้ยแล้วก็เป็นตัวปรับสมดุลต่างๆในร่างกายแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับสาวๆหลายๆท่านที่เราใช้คำว่าสาวๆนะคะเพราะว่าเราอวยลูกค้าอยู่เป็นวัยทองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าสู่วัยทองมีการอารมณ์แบบว่าร้อนวูบวาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอารมณ์สวิงสามีซื้อให้ภรรยาทานได้แบบว่าเราเริ่มเห็นภรรยาเริ่มอารมณ์สวิงเดี๋ยวอารมณ์ฉุนเฉียวเงี้ยซื้อให้ภรรยาทานได้เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะช่วยปรับสมดุลต่างๆปรับอารมณ์ต่างๆในร่างกายค่ะแล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยค่ะช่วยเรื่องระบบหมุนเวียนในร่างกายแล้วก็รวมถึงสตรีที่เขาเรียกอะไรนะคะประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าปวดท้องประจำเดือนก็คือเป็นยาสตรีสำหรับสาวๆเลยค่ะ
เรียกว่าไม่ใช่แค่วัยทองก็ได้กินได้ทุกวัย
ใช่ก็คือตั้งแต่แนะนำตั้งแต่อายุตั้งแต่แบบ25เป็นต้นไปค่ะที่จะช่วยเรื่องแบบเหมือนปรับระบบปรับสมดุลทุกอย่างในร่างกายเราค่ะ
อืมกินยากกินง่ายยังไงบ้าง
กินง่ายมากค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ดจบเลยค่ะแล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ตั้งใจทำมากก็คือเป็นสูตรที่เหมือนเภสัชคือหนูอยากได้อาหารผิวอาหารสุขภาพอาหารร่างกายที่ตัวเดียวจบทั้งระบบข้างในและระบบข้างนอกแล้วเราก็เลยคุยกันกับเภสัชให้ออกสูตรตัวนี้โดยเฉพาะเลยค่ะที่จะเป็นสูตรที่คือไม่ต้องไปนั่งกินหลายๆกระปุกอะคือกระปุกเดียวคือจบเลยตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ
คือปุ๊กก็เป็นส่วน อืม อ๋อแสดงว่ากระปุกเดียวก็เห็นผลเลยใช่ไหมเริ่มเริ่มเห็นผล
ก็หนูว่าถ้าทานสม่ำเสมอก็คือจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
รวมถึงหนูเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยทานแบบเหมือนยาที่บำรุงสุขภาพอยู่แล้วอะแล้วจะรู้ว่าแบบเหมือนร่างกายเมื่อเราได้รับวิตามินที่มันถูกต้องปรับสมดุลข้างในคือถ้าข้างในมันดีมันส่งผลสู่ข้างนอกอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืมเรียกว่า
ลงทุน ลงทุนเยอะไหมคะ
ลงทุนไม่เยอะค่ะเรามี partner น่ารัก ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกใช่ปะ
เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆ หนูเคยทำแบรนด์ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเป็นฝั่ง beauty เป็นฝั่ง
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เป็นอาหารเสริมค่ะ
ทำไมปุ๊กถึงมาแบบหันมาทำธุรกิจอาหารเสริม
คือหนูว่าอาหารเสริมปัจจุบันอะมีเยอะมากแล้วอาหารเสริมที่มันดีกับเราในแต่ละช่องทางอะมันก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีช่องทางของมัน แต่ว่าเราอยากผลิตหนึ่งอาหารเสริมที่คนไทยทั้งคนที่มีกำลังทรัพย์มากหรือกำลังทรัพย์น้อยสามารถที่จะทานได้ อันเนี้ยค่ะก็คือตั้งราคาไว้แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม
ที่กระปุก 590 บาทค่ะ
จับต้องได้
จับต้องได้แล้วก็มีทั้งหมด 30 เม็ดค่ะ สามารถทานได้ตั้งแต่ 15 วันจนถึง 30 วันเลย ถ้าบางคนกินวันละ 1 เม็ดก็คือสามารถทานได้ 30 วันเลยค่ะ
อืมเรียกว่าปุ๊กเองก็มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนใช่ไหมกับ
ใช่ค่ะก็อยู่ตั้งแต่แบบช่วงคิดสูตรหรือว่าแบบพัฒนาสูตรต่างๆค่ะ
อืม
ตัดสินใจยากไหมการที่จะมาเป็น partner หรือทำธุรกิจตัวเนี้ยซึ่งตลาดมันเยอะอยู่แล้ว
คือหนูมองว่าถ้าสินค้าเราดีจริง แล้วคนแล้วกินแล้วเห็นผลจริง หนูเชื่อว่ามันจะเกิดการบอกต่อค่ะ แล้วก็คืออย่างตัวหนูเองคือทุกคนก็รู้ว่าเราไม่ได้มานั่งทำอะไรง่ายๆ คือหนู 30 กว่าแล้วอะกว่าจะผลิตสินค้าแต่ละอันอะเราคิดแล้วคิดอีก เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมันไม่ดีหนูไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
อืมเห็นว่า
ก็ช่วงแรกนะคะ
ให้ติดตาม
partner บอกว่าให้ 390 นะคะ รีบซื้อกันก่อนที่ราคาจะขึ้นค่ะ
เออซื้อตุนกันไว้ได
ซื้อตุนกั้นไว้ได้
ไป
ก็ฝากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผู้หญิงชิ้นแรกของปุ๊กลุกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ Lardy ค่ะ